พูน พูนนะ พูน พูน พูนพูนพูน พูนพูนพูนอีกแล้ว สองพวนสามพวน อุ้ยนี่อะไร ทำไมมาเฮ็ดตุงอยู่ เออ อึ มันก็ดู พิสูจน์สิ นอนเถอะค่ะ เสร็จละ ดอกหนึ่งว่างั้น อืม ก็ไม่ใช่ เกิดอุ้ยว่าสิเอาเท่าละโอ้ยนอน ช็อตนี้พี่น้องเอ๋ย เอาเนาน้ำซ้ำดอก พี่ดอกหนึ่ง ขอโทษค่ะหมุนไว้ ไปน้ำตาตะของย่านตามมันนี่ ย่านตามมันโอ้ยงามแต่เราตุอุ อุ้ยนี่ดอกนึง ช่วยช่วยจ้ะ เลิศค่ะเลิศ อันนี้แหงเลิศ ถ้าเป็นทรงนี้ เนี่ยจังซี่ไหม จังเป็นตาเอา เอีย ขายาวๆอีกแล้ว อุ้ยเห็นนำว่าว่าว่างั้น ได้บ่เนี่ย อุ้ยขาขา อุ้ยได้แต่ขาค่ะ ได้แต่ขา ยังลัดหน้าลัดหลัง ทะลุมาหาเห็ดจนได้ ส่งเลงส่งเลงส่งเลง อุ้ย โอ้คลุคลิ สวยงามอุปุอิปิเลย พี่น้องค่ะ อุตุหนึ่งมันจะได้วะ อุ้ยขาไหม ได้บ่ได้ก็เรียกกินเอาเด้อมุเจ้า มุเจ้ามักดอกใหญ่ไหม มันเห็ดหรือมันต่อเนี่ย ตา พวน โพดโพ โพดโพสำหรับคนชอบดอกใหญ่ พวน โพดโพอีกแล้วจ้า ตัดขาจ้ะ โอ้โอ้ขอโทษค่ะ หมุนหมุน หมุนคือเก่า โอ้ โอ้ยเกาลักกันเน่าดีดีดอก ได้แต่ขา สวยสวย ห้อยเขาเจ้าตัดขาไป โอ้ยขึ้นลาแล้ว ได้ยินเสียงฝรั่งวานเขาเก็บเขาเอาอย่างซะนะ เขาย่างนี้รอนี่ยายตาเลยย่างหนีว่าหั่น เจ้าเก็บอย่างซะ ต้องฟังแตงแมงอยู่ วัน ก็วันเพิ่นเก็บเอาเจ้าของก็เลี้ยวหนีเนาะ บ่อยากย่างมาต่ำกันปานใด คุณซุ้มหนึ่ง ว่าคุณดอกหนึ่ง โอ้ย ฝรั่งเอ้ย ข้อยกะวานมุเจ้ามาย่างหาเห็ด เดี๋ยวเด้อค่ะทำเวลาคือเก่า ฟ้าวเก็บฟ้าวกลับ เดี๋ยวจังไปตัดขากันจ้า ฝรั่งเฮ็ดให้เสียเส้น เห็นเขาเจ้าย่างสวดสวดอยู่เนาะ มาเป็นคันรถพุ่นน่ะ เจ้า ทำไมไม่เอาเฮ็ด โอ้เฮ็ดให้เสียเส้นค่ะแกฝรั่งนี่นะ หมุนอยู่เลาะเก้านี่เดี๋ยวค่ะ เนี่ย ตะออตะแอะอยู่หรือมันเพิ่นบ่เอา คันว่าเพิ่นบ่เอาดอกงามเพิ่นก็บ่เอา หมุนซุ้มหนึ่ง บูคือเก่าค่ะ บูคือเก่า เนี่ย ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความงามคือเก่า โอ้ย ย่างหนีแล้วก็ย่างกลับมาคือเก่าเพราะว่าเคยได้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยฝรั่งเฮ็ดให้ข้อยเสียเส้น เหลือพี่น้องตาลอยไปทางอื่น นี่ ดีนะก้มทัน ดีนะก้มทัน กำลังหันหลังนี่แต่เจ้าของก็ยังย่างกายว่าต้องไปว่าฝรั่งดอก นี่นะคะสิพาออกป่าแล้ว หยมมาหลายๆก็ต้องมา พิจารณาพิจารณาซ้อมอีก ยังบ่ได้แบกอ้อมป่า เมินๆ แบกอ้อมป่ามันหนักนะคะเห็ดเปียกน้ำมื้อนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ สิเบิ่งซื่อๆเราสิไปแต่งอยู่บ้านเอาค่ะ ให้ผู้ใดไปก็ไปแต่งเอาเนาะเฮาเบิ่งว่ามันมีหนอนบ่ซื่อๆ เอาพอบ่หนักเจ้าของ เอาพอไม่หนักจ้ะ เอาขี้ดินออกพอบ่หนัก พอเบิ่งว่ามันมีหนอนบ่ คนเฮามักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่า มักยายตาตัดขาบางคนก็บ่มัก ว่ายายตาตัดออกหลายอยากให้ขูดเอา เอาตายตายตาย มันค่ะ มักบ่คือกันเนาะพี่น้องค่ะ ชอบไม่เหมือนกัน เอาใครเอามันโลดเด้อ เฮ็ดนำซุคนก็บ่ได้ค่ะ ก็บ่ว่าหยังดอกว่า คอมเมนต์มาโลด รับได้ รับได้จ้ะรับได้ อันจั่งซี้ยายตาเสียไว้แต่หนึ่งเฮ็ดแหนม กินก็บ่ดูได้ดูดอกค่ะเฮ็ดไปเพียหมู่ เดี๋ยวก็เบื่อแล้ว เบื่อก็พอดีเห็ดหมด ก็ก็หมดพอดี เออ เห็ดบ่งามไปล้างเอา ล้างไผล้างมันกินไผกินมันเก็บให้แล้ว อื้อ เก็บเอาเด้อค่ะเด้อเก็บให้แล้วล่ะ เหนาน้ำเอ้า คอหักข้อล่อเลย สงสัยตอนนั้นบูต้นไม้ บูต้นไม้เห็ดตกลง โอ้ย เอาทันกะทันน้อยๆนี่ก็เลย ขึ้นมาทมฝนกะ ขึ้นมาทมฝนกะเน่าไปต่อจ้า ย่างไก่สองรอบสามรอบ อึบ เสร็จแล้วเห็นแวบๆขาวๆนี่ดี ได้พอ เท่าไปเท่าแล้วเอาไว้นี่ละ ไม่มีเวลา ออกจากป่าแล้ว เก็บออกไปเรื่อยๆล่ะค่ะพ่อก็เก็บ สวยงาม ตั้งตุอิติอิเนี่ย เฮ้ยอมน้ำหักซ้ำ อมน้ำ อิ่มน้ำจังเลย พูน พูนนะ พูน พูน พูนพูนพูน พูนพูนพูนอีกแล้ว สองพวนสามพวน สี่พวนห้าพวน เอาเอาอีหลีเด้ไม่ได้เอาเล่น อันนี้ไม่รู้จะได้ไหมต้องไปชันสูตรดูก่อน พวน กำไม่หุ้มนะคะกำไม่หุ้ม ใหญ่หลาย นี่ไง โพดโพบักโมบักแตงอุ๊บส ว้า เชอผู้วู้ใหญ่ข่อย โอ้พี่น้องค่ะเห็ดเฮาได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิย่างเข้าไปนี่จะค้ำเดียวเห็นเห็ด เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเห็ดผู้วู้อยู่ เห็นไหม